คือกล้วยสามารถปั่นใส่ได้ทุกอย่างเลยเพราะว่ามีประโยชน์มีวิตามินแล้วลูกค้าก็ชอบมากจุดเด่นของร้านเราเลยนะคะก็คือเราขายที่ราคาไม่แพงแล้วก็ใช้ใบชากาแฟทุกอย่างใช้คั้นแก้วต่อแก้วใช้วัตถุดิบอย่างดีพอได้มาเข้าร่วมกับโครงการ LINE MAN GP ค่าส่ง0 บาทยอดขายดีขึ้นมากเลยจากปกติขึ้นประมาณ 60-70% เลยค่ะการบริการนี่สำคัญเลยค่ะบริการนี่ต้องที่หนึ่งเลยทำให้ลูกค้ากลับมาตลอดในระยะเวลา9 ปีถึง10 ปีลูกค้า happy แม่ค้าก็ happy ก็โอเคค่ะ สวัสดีค่ะกล้วยค่ะเป็นเจ้าของร้าน Banana Coffee ค่ะเมื่อก่อนเป็นพนักงานบริษัทเราชอบกินกาแฟชอบกินชาชอบกินเครื่องดื่มต่างๆแล้วเราก็อยากมีกิจการเป็นของตัวเองในการหารายได้เพิ่มเพราะวันนี้งานประจำมันก็รายได้น้อยเนาะเราก็เลยได้ไปเรียนสูตรที่กรุงเทพก็เลยได้เป็นร้านบานาน่าอย่างเงี้ยค่ะการที่เราได้เอากล้วยมาเป็นส่วนผสมหลักในเครื่องดื่มก็เพราะว่าต้นเหตุก็คือเราชื่อกล้วยนะคะแล้วเราก็ได้มีเอากล้วยหอมสดๆที่เป็นลูกเลยเอามาใส่ในเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นกาแฟปั่นนมสดกล้วยหอมปั่นโกโก้กล้วยคือกล้วยสามารถปั่นใส่ได้ทุกอย่างเลยเพราะว่ามีประโยชน์มีวิตามินแล้วลูกค้าก็ชอบมากในเมนูกล้วยหอมนมสดนี่จะขายดีมากเลยค่ะ จุดเด่นของร้านเราเลยนะคะก็คือเราขายที่ราคาไม่แพงแล้วก็ใช้ใบชากาแฟทุกอย่างใช้คั้นแก้วต่อแก้วใช้วัตถุดิบอย่างดีเน้นปริมาณรสชาติเข้มข้นรสชาติของทางร้านเรานะคะก็มีบริการรสชาติ4ระดับก็คือหวาน 0.25 หวาน 0.5 หวาน 1 ออนแล้วก็หวานมากก็แล้วแต่ความชอบของลูกค้าเราสามารถทำตามใจลูกค้าได้เลยค่ะ พอได้มาเข้าร่วมกับโครงการ LINE MAN GP ค่าส่ง0 บาทตอนนี้ยอดขายดีขึ้นมากเลยจากปกติขึ้นประมาณ 60-70% เลยค่ะทาง LINE MAN มีบริการส่งฟรีก็ทำให้ลูกค้าสะดวกในการสั่งกลุ่มลูกค้าพี่ตอนนี้ก็ที่ใช้บริการเยอะก็คือตามสำนักงานแล้วก็จะเป็นกลุ่มคนทำงานเขาชอบใช้บริการ LINE MAN แล้วก็ในแอปของ LINE MAN สั่งอาหารง่ายไม่ยุ่งยากแล้วก็ประเด็นสำคัญก็คือต่อ1คนจะรับ1ออเดอร์จะไม่มีการซ้อนออเดอร์เป็นการที่ลูกค้าจะได้กินน้ำโดยที่ละลายได้ช้ามากอันนี้คือจะดีมากเลยค่ะลูกค้าจะชอบลูกค้า happy แม่ค้าก็ happy ก็โอเคค่ะ ปัจจัยสำคัญก็คือเราต้องใส่ใจลูกค้าคือลูกค้าต้องถูกเสมอค่ะแล้วเราก็ต้องรักษาคุณภาพในรสชาติแล้วก็วัตถุดิบแล้วก็ความสะอาดทำให้ลูกค้ากลับมาตลอดในระยะเวลา9 ปีถึง10 ปีพี่จะมีลูกค้าประจำตลอดกิน1คนก็เขาก็จะบอกต่อกันไปเรื่อยๆเราก็จะมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นร้านบานาน่านะคะก็สามารถที่เข้าไปดูในเพจ Facebook Banana Coffee ได้เลยหรือถ้าไม่สะดวกก็สั่งจากบริการ LINE MAN ได้เลยนะคะสั่งง่ายมีเมนูทุกอย่างเหมือนที่หน้าร้านแล้วก็ราคาไม่บวกเพิ่มค่ะ